สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวผันผวนนะคะก็ขึ้นอยู่กับ ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะเกี่ยวกับเรื่องมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐอเมริกาซึ่งวันอังคารเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าสั่งการให้คณะบริหารของทำเนียบขาวเนี่ยระงับการเจรจาเกี่ยวกับการออกมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่กับพรรคเดโมแครตนะคะจนกว่าจะผ่านพ้นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในวันที่สามพฤศจิกายนนะคะ แต่ว่า มาวันพฤหัสเนี่ยก็อาจจะมีการกลับคำพูดนะคะบอกว่าก็มีแนวโน้มสูงที่ทำเนียบขาวเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงกับ พรรคเดโมแครตนะคะในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ รอบใหม่นะคะ ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust สัปดาห์ที่ผ่านมาขายทองคำออกมา สี่ ตัน ราคาทองสปอตก็ยังคงปรับตัวขึ้นในวันศุกร์นะคะจากความหวังว่า สหรัฐอเมริกาจะสามารถออกมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่ได้นะคะก็เลยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบหก ดอลลาร์ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมวันเสาร์นะครับ ปิดที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทค่ะสำหรับราคาขายออกแล้วก็เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามว่าคงจะเป็นมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่ง ล่าสุดก็เหมือนดูเหมือนพยายามประนีประนอมกันนะคะเพราะว่าทางเดโมแครตเนี่ยเสนอวงเงิน สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์นะคะแต่ว่า ก็คือที่ผ่านมาทางริพับลิกันก็อาจจะไม่เห็นด้วยนะคะก็ก่อนหน้านั้นก็เสนอไป หนึ่งจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ก็เลยตัวเลขก็เลยแบบไม่ตรงกันสักทีนะคะ รอบนี้นะคะก็ทางทำเนียบขาวหรือทางพรรคริพับลิกันก็บอกเอ๊ะเสนอวงเงินเพิ่มขึ้นก็ได้เป็น หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์นะคะก็เพิ่มขึ้นจากเดิม มาดูแล้วกันนะคะว่าจะสามารถ หาจุดบรรลุข้อตกลงตรงกลางกันได้หรือเปล่านะคะถ้าสามารถบรรลุข้อตกลงได้ก็เป็นข่าวบวกนะคะกับตลาดการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาดทองคำส่วนการดีเบต รอบสองนะคะระหว่างผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะก็คือโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนจากพรรครีพับลิกันแล้วก็โจไบเดนตัวแทนจากพรรคเดโมแครตเนี่ยนะคะ กำหนดวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะเมื่อวันเสาร์ก็บอกว่าตัดสินใจว่ายกเลิกอย่างเป็นทางการนะคะก็คงคงกลัวนะคะทรัมป์จะจะมาพูดดีเบตก็อาจจะทำให้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้นะคะจะแบบเป็นแบบ virtual ก็ก็เหมือนจะไม่ชอบกันนะคะ คือคือทางทรัมป์เนี่ยก็จะไม่แบบว่า virtual เขาก็จะไม่เอา ก็เลยยกเลิกกันไปเลยนะคะสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะแล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ถ้าวันนี้อาจจะเห็นมีแรงเทขายออกมา เพราะว่าวันวันศุกร์ก็ปรับตัวขึ้นเยอะทีเดียวนะครับ กลยุทธ์การลงทุนนะคะทองแท่ง ไม่อยู่ถือต่อไปนะคะยังไม่มีก็เข้าเก็บ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนลงทุนในฟิวเจอร์นะคะใครเปิดฝั่งซื้อไว้ก็อาจจะถือต่อไปหรือว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะขายทำกำไรออกมาก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าซื้อเก็งกำไรก็จะให้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทสัปดาห์ที่ผ่านมาแข็งค่าขึ้นเยอะทีเดียวนะคะก็แข็งค่าขึ้น ต้องบอกว่าทะลุสามสิบเอ็ดบาทให้เห็นด้วยนะคะก็แข็งค่าขึ้นมารวมหกสิบสตางค์ก็มีผลกับ ราคาทองแท่งในประเทศในในทิศทางทางลบนะคะประมาณสักสี่ร้อยกว่าบาทได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเห็นเงินบาทกลับมาอ่อนค่าลงนะคะส่วนหนึ่งก็เรื่องเรื่องที่ประเด็นที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเยอะอาจจะมีแรงเทขายออกมาแล้วก็ประเด็นที่สองมีการชุมนุมทางการเมืองในประเทศ นะคะในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมก็เป็นเป็นผลที่อาจจะกดดันเงินบาทนะคะถึงแม้ว่า เงินดอลลาร์อาจจะเห็นอ่อนค่าลงก็ตามนะคะจากที่นักลงทุนก็เทขายเงินดอลลาร์ที่เป็น ตัวเงินปลอดภัยเพราะว่าก็มีความคาดหวังว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะบรรลุข้อตกลงเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ